พี่สายเชื่อไหมคะว่ากี่เคยนอนไม่หลับมา7 วัน 7 คืน
ตอนแรกๆอ่ะได้ยินข่าวลือเรื่องนี้ในออฟฟิศนะ
เขาลือกันเลยเหรอ
ใช่ เพราะว่าคือเรางงอ่ะว่าเออทำไมอยู่ๆอ่ะมีคนมาเล่าว่ากี่นอนไม่หลับ7 วัน 7 คืน ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องเล่าในอดีตใช่ไหมแต่พี่ไม่รู้หรอกว่าต้นสายปลายเหตุมันมายังไงแต่คืออันนี้มันเป็น topic ประจำออฟฟิศเลยบอกว่ามันมีคนคนหนึ่งในออฟฟิศเรานอนไม่หลับ7 วัน 7 คืน คือสิ่งแรกที่พี่คิดนะก็คือขี้โม้คนเราจะมีใครแค่พี่นอนไม่หลับ1 คืนเนี่ยคือเป็นแบบแย่แล้วแบบ
ก็แย่แล้ว
jet lag เดินทางกลับมาอย่างเงี้ยซึ่งปกติเราจะชอบติดปากว่านอนไม่หลับคือคืนเมื่อคืนอาจจะนอนน้อยคือ1 ถึง 2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง
นอนน้อยนอนไม่พองี้
ใช่ซึ่ง7 วัน 7 คืนอ่ะยืนยันหน่อยซิว่ามันเป็นยังไง
มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้ว
ไม่ได้สักชั่วโมง
ไม่ได้เลย ก็เช้าทำงานปกติกลางคืนกลับมาเราก็แบบทำกิจวัตรปกติอะจะเข้านอนแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่คือมันนอนไม่หลับจนเรารู้สึกว่าโอ๊ยยังไงมันก็ไม่หลับใช่ไหมเราก็เอาเวลาที่เราไม่หลับอะมาทำประโยชน์
อืม ทำประโยชน์โดยการ
ก็ทำงานบ้านซักผ้ากวาดบ้านจัดบ้านก็ทำไปแล้วก็เช้าแล้ว
อืม ทำงานบ้านสามีไม่บ่นเหรอคะ
ก็เขาก็หลับอะเขาไม่รู้ว่าเราไม่หลับอะเขาก็มองว่าแบบก็หลับอยู่ละมั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
เออแต่เราไม่หลับเลยเพราะว่าตอนกลางวันที่เราไปทำงานเราก็ปกติ
แต่ เออแล้วสรุปว่ามันเป็นอะไรคะ
<laughs> มันเป็นโรคซึมเศร้า
เป็นโรคซึมเศร้านะทุกคนคืออันนี้เขาเป็นที่ปรึกษานะคะประจำออฟฟิศนะคะเกี่ยวกับโรคซึมเศร้านะคะหลายๆคนที่ผ่านไปผ่านมาเนาะมาเจอคลิปนี้จริงๆประเด็นก็คือน้องกี่เนี่ยเขาเป็นโรคซึมเศร้าแล้วเขาก็เลยเล่าให้น้องๆฟังเพราะว่ามีหลายคนมาปรึกษาเขาว่าตัว
ใช่ ว่ามันเป็นยังไง
สนใจเรื่องโรคนี้เพราะว่าหลายคนอาจจะพิจารณาว่าตัวเองอะ
อืม เป็นก็ได
เป็นหรือเปล่าแม้กระทั่งตัวพี่เองเนาะ
้
checklist บ่อยๆก็เกือบครบนะคะเพียงแต่ว่า
เข้าข่ายเข้าข่าย
เข้าข่ายค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าวิธีทางออกของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ
<laughs> ไม่เหมือนกันใช่ค่ะ
ค่ะอย่างพี่ใช้วิธีจิตบำบัดคือบำบัดตัวเองเรามีความรู้สึกว่าเรายังไม่อยากรับยาเราขอบำบัดตัวเองก่อนแต่เราไม่ได้บอกให้ทุกคนอะคิดแบบเดียวกันเนาะ
ใช่ คือถ้าย้อนกลับไปเมื่อ6 ปีก่อนนะคะ คือโรคเนี้ยมันยังไม่ได้แบบโด่งดังแล้วเป็นที่รู้จักหรือความเข้าใจของคนทั่วไป
ใช่
เราไม่รู้ว่าเราปกติหรือผิดปกติอะไรแต่สำหรับกีอะคืองูสวัสด์ขึ้นหลัง
อ่า
เรารู้แล้วว่าภูมิคุ้มกันเราตก
อ่า
ก็เลยไปหาหมอเนื่องจากเป็นงูสวัสด์
อืม
แต่ใดๆแล้วก็คือได้ทำการ checklist พูดคุยกับนักจิตเนาะ
อืม
ก็ได้โรคมาชัดเจนเป็นโรคซึมเศร้าอย่างนี้
คือหมอเขาซักประวัติ
อ่า
ว่าเกิดจากอะไร
ใช่ เออมีพฤติกรรมอะไรเราก็เล่าของเราไปอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกอืมก็เป็นโรคซึมเศร้าไม่ได้คิดก็เล่า
อื ม อ่าตอนเล่าก็ไม่ได้คิด อ่าก็เลยได้โรคเพิ่ม
ได้โรคเพิ่ม ก็คงตามชื่อจริงๆพี่ทรายซึมเศร้า
อ่า
เพราะถ้าเราแบบย้อนกลับไปตอนนั้นคือแบบเออเราก็แทบจะไม่มีความสุขหรือไม่มีเสียงหัวเราะกับเรื่องอะไรที่มันควรจะมีความสุขได้ง่ายๆอ่ะ
อืม ดูหนังตลก
ก็ไม่ตลก
ก็ไม่ตลกอ่ะ
ไม่ขำ
เราก็แอบเป็นนะบางทีแบบว่าทำไมเรารู้สึกว่ามุกมันตื้นจังฉันไม่ตลกอ่ะ
คือมันไม่ตลกกับอะไรเลยอ่ะเออ
เออคือเนี่ย checklist แล้วก็ได้หลายข้อเลย
ใช่
อ่ะต่อต่อต่อ
ก็รับยามาก็ทานค่ะก็ตามขั้นตอนเนาะ
อืม รับยากี่เม็ด
อุ้ยตอนนั้นเริ่มต้นก็คือ12เม็ดแล้วใช่
จากที่เป็นงูสวัสด์นอนไม่หลับเป็นงูสวัสด์ไปรับยา
ไปรับยาซึมเศร้าแล้วก็แบบนะคะ
อืมซึมเศร้า12 เม็ด
เริ่มต้นการรักษามาในระยะเวลาก็ตอนนั้น12เม็ดก็อยู่ที่ประมาณ7-8เดือน
ก็คือต้องกิน12 เม็ดทุกวัน
อืม ใช่
อาการดีขึ้นไหม
ไม่ดีเพราะตอนนั้นไม่บอกใครด้วยรู้แต่กับแฟนสองคนไป
หมายถึงว่าเรายังรู้สึกรับกับสิ่งนั้นไม่ได้หรือว่ายังไงคะ
ใช่คือเรายังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร
อ่าคือชื่อมันเนาะชื่อโรคนี้
เราเออชื่อมาแล้วเราก็มองว่ามันคือกลุ่มจิตเวชอะ เออเรามองว่าแบบหืมเรา
อืม เราไม่กล้าบอกใคร
เออเราจะยังไง
อ่า
คือมันมีแต่คำถามแล้วมันก็สับสนอยู่แล้วนะตอนนั้นนะเราก็เลือกที่แบบเออเดี๋ยวทานยาไปสักพักมันคงดีแหละอ่ะจนมันเหมือนแบบมันเริ่มมีความคิดที่ผิดปกติแล้วก็อย่างเช่นแบบถ้าเราขับรถหักชนเสาไฟฟ้าไปเลยมันจะเป็นยังไงอืม
อ่า อ่า อ่าเริ่มมีความคิดอะไรที่แปลกแปลกใช่ไหม
ใช่แต่แค่คิดนะคะไม่เคยทำมันก็จะคิดอยู่อย่างนั้นอะบ่อยๆแล้วก็เริ่มแบบจัดการดูแลตัวเองไม่ค่อยได้ละเริ่มคิดอะไรไม่ออกหลงๆลืมๆ
อ่า อืม อ่า
พูดไปแล้วหนึ่งรอบก็พูดซ้ำไปอีก
อันนี้ก็คือก็ยังทานยาอยู่ตลอด
ก็ยังทานยาอยู่แต่พอตรงนั้นอะมันไม่ดีขึ้นอะ
อ่า
ก็คือเปลี่ยนโรงพยาบาล
เปลี่ยนโรงพยาบาล
ใช่ในเชียงใหม่เราก็คือโรงพยาบาลสวนปรุงเลยใช่
ซึ่งถ้าคนเชียงใหม่ก็จะรู้ดีนะคะเพราะแต่ก่อนเนี่ยคนจะกลัวมากที่ต้อง
ตอนนั้นก็กลัว
ไป โรงพยาบาลนี้แต่จริงๆมันเป็นเรื่องปกติเนาะ
แต่ด้วยแบบพอมันถึงณเวลานั้นอะพี่ทรายมันมองเป็นเรื่องปกติไม่ได้ไง
เออใช่นะคือย้อนเวลาไป6
อื ม
ปีที่แล้วมันยังไม่ใช่โลกฮิตแต่สมัยเนี้ยทุกคน
ใช่ ใช่ อุ้ยไปเถอะค่ะ
พอเข้าใจก็คือเป็นเรื่องปกติเลย่
<laughs> ใช ค่ะ
น้องๆในออฟฟิศเราก็เหมือนเดินพาเหรดนะคะ
ใช
เออ่เพราะทุกคนมองว่ามันเป็นเปิดกว้างเนาะสำหรับพี่พี่ก็มองว่าก็ปกตินะ
ก็รับยาทานยามาทีนี้พอเปลี่ยนโรงพยาบาลใช่ไหมก็ยังทานยาอยู่แหละแต่ว่ามันก็เริ่มมีการปรับตัวยาทีเนี้ยมันก็เหมือนเราทานต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลานานหลายปีมันเริ่มแบบรอบเดือนไม่มา
อ่า ค่ะ อ่า
แบบไม่มาเลยนะคะ
รอบเดือนไม่มา
ใช่น้ำหนักขึ้น
น้ำหนักขึ้นขึ้นกิโล
20บวกเลย
20 บวก
ใช่แล้วก็อารมณ์ที่แปรปรวน
อะไรอีก อารมณ์แปรปรวน
แล้วช่องคลอดแห้งซัมติงกับแฟนไม่ได้
ช่องคลอด อันเนี้ยปัญหาใหญ่ค่ะ ไอ้ข้อหลังนี้มันจะลามไปปัญหาครอบครัวแล้วค่ะ
เริ่มเป็นปัญหาครอบครัว ใช่
แล้วแก้ยังไงคะ
ค่ะ ก็หยุดยาค่ะก็มองว่าเอ้าก็ทานยามาเยอะใช่ไหมทานมาต่อเนื่องมันมีผลอะ
อืม
ก็หยุด
แล้วดีขึ้นไหม
พอจังหวะนั้นคือเราคิดว่าตัวเองเรา ชีวิตภาพรวมตอนนั้นเรามองว่ามันดีแล้ว
แล้วหยุดยาแล้วมันดีขึ้นไหม
ก็ไม่ดีขึ้นค่ะ การที่กี่หยุดยาเองเขาไม่ได้สั่งอะโดยที่เรายังไม่ได้หายอะเนาะมันก็ทำให้มีผลกระทบ ซึ่งกี่ก็ไปแอดมิดโรงพยาบาลนะคะประมาณ7 วัน
ก็คือไม่แนะนำคนอื่นใช้วิธีนี้แต่อาจจะต้องไปปรึกษาปัญหาที่เกิดขึ้นเอฟเฟกต์จากยากับคุณหมอถูกไหมคะ
ไม่แนะนำเลย ใช่ ใช่ก็คือต้องปรับให้มันถูกวิธีเนาะ
อ่า
ปรับให้ถูกวิธีแต่อย่างของกีคือแบบกีตัดเองอะคือคิดเองเออเองอะว่างั้น
อ่าใช่แล้วก็ทีนี้พอกลับไปหาคุณหมอก็ได้รับยากลับมา
ใช่ ก็ได้รับยากลับมาทานก็ตอนนั้นก็ประมาณน่าจะ7-8 เม็ด
จนทุกวันนี้อาการมันดีขึ้นไหมหลังจากปรับยา
ก็มีการลดยาเรื่อยๆอาการดีขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้ค่ะพี่สายหยุดยามาแล้ว2 เดือน
เย้
ไม่ได้หยุดเองนะอันนี้คุณหมอสั่งหยุด
หยุดยามาแล้ว2 เดือนนะคะซึ่งเป็นที่ฮือฮาน้องๆในออฟฟิศก็เลยถือว่าเป็นไอดอลนะคะได้รับการหยุดยาแล้ว
<laughs> แบบว่าชนะแล้วเย้อะไรอย่างนี้
ใช่คือแบบดีใจมากลองสรุปปัจจัยหน่อยสิว่าอะไรบ้างที่ช่วยทำให้เราได้รับการหยุดยาในวันนี้
สิ่งหนึ่งเลยสำคัญคือตัวเราก่อนสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม
และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแบบคนรอบข้าง
คนรอบข้างอันไหนสำคัญสุดคะ
กี่ว่าคนรอบข้างนะสำคัญกว่าสิ่งแวดล้อมซะด้วยซ้ำไม่ต้องเข้าใจเราทั้งหมด
อืมอย่างเช่น อ่า
แต่เพียงแค่รับฟังเรา
รับฟัง
อยู่ข้างๆเราบางทีไม่ต้องมีคำพูดอะไรดีๆกับเราเลยอะแค่แบบกุมมือจับมือเราอย่างเงี้ย
อืม
มันอุ่นใจแล้วมันทัชใจแล้ว
ด่าได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้อ๋อห้ามด่านะคะทุกคนห้ามด่านะเอ๊ะ
ห้ามด่า เหมือนเป็นโรคเอาแต่ใจเหมือนเป็นโรคเอาแต่ใจนิดๆแต่คือมันไม่ใช่หรอกคือเราเข้าใจเหมือนกับเขามีพลังงานลบในตัวเองอะพี่ทรายเรามีเยอะอยู่แล้วอะแล้วเรายิ่งมาโดนแบบคำพูดที่มันแบบลบเข้ามาอีกอะเราก็จะยิ่งแบบเขาเรียกว่าอะไรไปกันใหญ่มันก็จะเตลิดแย่ไปอีก
<laughs> อืม ไปกันใหญ่ อ่า แต่ว่าในการร่วมงานกันก็มันไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นเนาะ
ไม่ได้มีขนาดนั้น
เราแค่จะคุยกันจบบนโต๊ะเนาะแล้วก็ช่วยกันว่าจะช่วยน้องๆหาทางออกปัญหายังไงแต่ละครั้งที่เราก็จะบีฟทางออกช่วยกันเนาะ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างมีทางออก
ใช่ก็อยากให้ทุกคนที่ฟังเนาะมีกำลังใจในการจะสู้กับโรคนี้แล้วก็หายได้ยืนยันใช่ไหม
ใช่ค่ะ โรคซึมเศร้าหายได้ค่ะ
เนาะเรา
ฝากติดตามด้วยเนาะ
ฝากติดตามด้วยแล้วเดี๋ยวรอบหลังเราค่อยมาขยี้กันนะคะว่าแต่ละ pain point มันแก้กันยังไงเนาะ
ได้เลยค่ะบ๊ายบายค่ะ
โอเคบายค่ะ